เก็บเห็ดเก็บเห็ดกัน
เก็บเห็ดเก็บ
เออระวังเหยียบระวังเหยียบ
นี่แต่ดอกใหญ่ๆเลย
ป๊าดรอบนี้ครับ มามามาเก็บเห็ดเด้อคุณโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะ
เออเถอะ
นะ
พูดอะดึงเอารถนี่ครับมันเป็นดินทรายอยู่แล้วครับนี่
เห็ดเพาะ
ป๊าดโถ
ใหญ่มากเลย
เอ อเอา ดึงเอาเลยไม่ต้องใส่มีดยากมันเป็นดินทรายดงครับแถวนี้เมืองนี้มันหนักหลายมันมันมัน
เป็นดินทราย
ล่มเองเลยครับ
มันนั่นหล่ม
ล่มอัตโนมัติของมันเลย ป๊าด มืดพูดอะเอาแม่บ้านผมกำลังเก็บครับ
โอ้แต่แต่
ดึงเลยโอ้ยหักซ้ำ
วาย
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้นะ
เอ
ใหญ่มาก
อเอาไว้ถ่ายนั่นวะ
อืม
อ่ะโอ้ยเอาวางลงเลย มีเก็บสมือเด้อเฮ็ดนะ นั่งอยู่นั่งอ้อมเอ้ยมาเด้อ
มาเร็วๆเร็วๆยุ้ย
<laughs> มามาเก็บเสียใจดิยุยยุยนี่มันโชว์ยุยใช่ยุย
ยุ้ย ยุ้ยยุ้ยยุ้ย
เออยุยโอ้ยอ้อมเอ้ยยุยเอ้ยโอ้ย
นะมีแต่ดอกงามๆเลยจุ
บาดมันเต็มป่านะอยากให้ยุยกับอ้อมมาเนาะ ตอนเต็มป่าอู้ดอกนั่น
ดอกเยอะมาก
ใหญ่มากพูดอ่ะ <laughs> ปาดโถ อ่ะวางลงดูเฮา
โอ้ เต็มตา
เออเอาใส่ตายเลยตุกเอาใส่ตายก่อน
นะ
เดี๋ยวเราค่อยนั่น โอ้ยแต่ละดอกพูดอ่ะ ปาดโถ
เต็มตาแหละ
ขามันออกมาเราตุกนะที่มันขาด ไม่ได้ลื้อมึง อาจจะมีแค่ไหนเพราะถ้าลื้อมันก็จะนั่น
ถ้าลือยานมันหักเลย
อยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละ คนหน่อยกับมานำด้วยครับ นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยสิ ปา
เป็นไงอายุข้างนอก
ดโถโอ้ยแก่งสว่าง โอ
ปูน้
ยวะ
เต็มเลย
สุดยอดเต็ม
นี่เนี่ยเบิ่งนะ
ไหนดูสิโอ้เราให้ทำไมคุณ อยู่ใกล้ๆเองเอาไปใกล้ๆลูกไปไปใกล้ๆลูกให้หน่อยให้ถ่ายด้วยหน่อย
ปูนน่ะ อ่ะ
ให้ให้เขาถ่ายด้วยหน่อยเขาอยากถ่ายด้วย
ดู ดูดูดู
โอ้โห
ดูดูหน้ามันใหญ่กว่าหน้าพอดอีกดูดู
เงื่อนนะ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าโตโน่กับพอดอีก
พอดพอดดิ ให้ดู ดูวู
โอ้ หน้าโตโน่ก็ด้วย
โอ้ยุง
เอาบ๊ายบายพัดพัดบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยุงยุงกัด
พอดพอดบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้เต็มเลยเต็มเลย
สวัสดีครับ